สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะ เจอหน้าค่าตากับใบเตยวันนี้นะคะ ที่นี่ที่เดิมเลยนะคะ หมุนมาจูนมาให้คลื่นความถี่ของเราตรงกันนะคะ มารอคอยรอยคอกันที่นี่ที่เดิมเลยค่ะ กับสถานีของการสแกนจิตสแกนใจตัวเราเองนะคะ แล้ววันนี้ใบเตยก็จะมาทำในส่วนของคลิปแรนดอมนะคะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะคะ ที่สนใจจะดูดวงนะคะ เพื่อนๆสามารถแอดไลน์สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่สนใจตะกรุดน้องแหวนนะคะ เข้าไปดูรูปเพิ่มเติมได้ในเพจนะคะ แล้วก็แอดไลน์สอบถามเพิ่มเติมได้นะคะสำหรับการดูดวงก็ตามกำลังทรัพย์เหมือนเดิมทั้งคิวพิมพ์แล้วก็คิวโทรนะคะ ก็วันนี้ใบเตยมาในหัวข้อนี้เลยนะคะ สิ่งที่คุณควรรู้ตอนนี้จะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวเรามาชมมาฟังกันเลยค่ะ วันนี้ อากาศครึ้มๆฝนจะตกนะคะ ก็เลยเออโอเค เดี๋ยวเรามาทำคลิปสักนิดนึง เห็นหน้าเห็นหน้าค่าตากันนิดนึงนะคะ จะได้ไม่ลืมหน้ากันนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูนะคะ สิ่งที่เราต้องรู้ในวันนี้คือเรื่องอะไรนะ ใบแรกขึ้นมาเป็นสี่ไม้นะคะ ก็ถือว่าเป็นความมั่นคงในชีวิตเนาะที่มันเกิดขึ้นกับเราอยู่ตอนนี้ คือจิตใจก็หนักแน่นมั่นคง แล้วก็ในเรื่องของการใช้ชีวิตการทำงาน ครอบครัวนะคะ หรือว่าหน้าที่การงานของเราก็อยู่ในจุดที่ดีแล้ว อยู่ในจุดที่มั่นคงแล้วนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์บางท่านก็เติบโตมีการพัฒนาความสัมพันธ์ชัดเจนมากยิ่งขึ้นสำหรับใครที่อยู่ในประเด็นของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็จะได้คุยกันอย่างตรงไปตรงมาว่าจะเอายังไงต่อดีกับความสัมพันธ์นี้ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วก็ถือว่าเป็นช่วงที่ได้ใช้เวลาด้วยกัน แล้วก็เป็นช่วงที่เข้าใจกันมากขึ้นนะคะ บางท่านได้เดินทางท่องเที่ยวนะคะหกดาบขึ้นมานะคะ ได้เดินทางท่องเที่ยวได้ไปในสถานที่ที่ใกล้ๆน้ำไปในสถานที่ที่มีห้วยหนองคลองบึง ทะเลสาบ ทะเลน้ำตกภูเขา หรือนะคะช่วงนี้คุณอาจจะ เป็นช่วงที่เราอยากจะไปพักผ่อนนะคะ เป็นช่วงที่เรารู้สึกว่าเราอยากพักนะ เราอยากจะชาร์จแบตให้ตัวเองก็ถือว่าไปทำได้เลยนะคะ ไปพักผ่อนหย่อนใจ ไปทำอะไรสนุกสนุกหรืออาจจะใช้ชีวิตแบบไม่ต้องเร่งรีบมากก็ได้ มันก็จะดีกับตัวคุณเนาะ อ่าเดี๋ยวดูเพิ่มนะ ใบอีกใบหนึ่งขึ้นมาเป็น Hermit นะคะ เป็นเรื่องของการที่เรากำลังฝึกในเรื่องของจิตวิญญาณ หรือพัฒนาในเรื่องของการเขาเรียกว่าอะไรอะยกระดับจิตวิญญาณของเราขึ้นมานะคะ บางคนก็อาจจะจริงจังเอาจริงเอาจังกับการสวดมนต์นั่งสมาธิหรือปฏิบัติธรรม หรือบางท่านกำลังไปหาความรู้เพิ่มเติม up skill up level ของตัวเองให้มันดีขึ้นให้มันสูงขึ้นให้เรามองอะไรทะลุปลุกโป่งมากยิ่งขึ้น ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่เราไม่อยากไป เอ่อเจอหน้าค่าตาใครอยากอยู่เงียบๆอยากอยู่คนเดียวอยากอ่านหนังสืออยากดูหนังอยากฟังเพลงอยู่กับซีรีส์อยู่กับบ้านอยู่กับครอบครัวหรืออาจจะเป็นช่วงที่เราอยากอยู่กับตัวเองก็ได้นะคะก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาดีๆที่คุณได้ฝึกฝนตัวเองได้พัฒนาตัวเองได้หาความรู้เพิ่มเติมก็จะทำให้เราเองเนี่ยพัฒนาตัวเองไปได้ถึงขีดสุดนะคะ อีกใบเป็นสิบไม้บางท่านเนี่ยค่อนข้างที่จะงานหนักเลยนะคะในช่วงนี้งานหนักแต่ก็จะประสบความสำเร็จนะคะในเรื่องของของการเงินเนี่ยอาจจะต้องกลับมาทบทวนอย่างจริงจังต้องมาวางแผนใหม่แล้วนะคะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราใช้จ่ายเกินเกินกำลังไหมสุรุ่ยสุร่ายหรือเปล่าหรือว่าเป็นช่วงที่เราเองจะต้องกลับมาวางแผนการเงินใหม่ดีไหมมันจะทำให้คุณเนี่ยไม่ได้เครียดต่อไปในอนาคตเรื่องของการเงินนะคะ อ่าเดี๋ยวขอดูเพิ่มนิดนึงนะ ไม่รู้ว่าแสงมัน อันนี้หรือเปล่านะคะขออนุญาต โอเค มาขอดูเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ สิ่งที่เราต้องรู้ตอนนี้ อืมเป็นรูปของความไม่เข้าใจเป็นรูปของครอบครัวที่หันหน้ากันไปคนละทางคิดกันไปคนละเรื่องคนละอย่างแล้วก็เหมือนลูกที่อยู่ตรงกลางที่คุณพ่อคุณแม่จูงมือเนี่ยเขาก็อยู่ในจุดที่ เอ่อไม่อบอุ่นไม่ได้รับความรักหรือเขาอยากให้ครอบครัวของเขาเนี่ยกลับมาเป็นเหมือนเดิมปรองดองสมัครสมานสามัคคีรักกันเข้าใจกันประมาณนี้นะคะ ถ้าใครที่เป็นแบบนี้อยู่ใบเตยว่าน่าจะได้ปรับความเข้าใจกันในเร็ววันหรือถ้ายังไม่ได้ปรับความเข้าใจกันต้องกลับมาคุยกันจริงจังกลับมาปรับความเข้าใจกันอย่างจริงจังนะคะ ใบนี้คือรูปของอิสรภาพ นี่นะคะเป็นรูปของอิสรภาพเป็นรูปของการที่เราอาจจะได้กลับมาทบทวนบางอย่างบางสิ่งอย่างจริงจังแล้วก็เหมือนเราเองถ้าเคยอยู่ในกฎกติกาอยู่ในเงื่อนไขบางอย่างที่คุณรู้สึกอึดอัดใจก็จะมีอิสรภาพเกิดขึ้นกับคุณนะคะสิ่งที่คุณจะต้องรู้ตอนนี้ก็คือปลดปล่อยตัวเองจากการถูกกักขังหน่วงเหนี่ยวจิตใจหรือว่าทำอะไรที่เราไม่ชอบถูกบังคับควบคุมบางคนเนี่ยเรียนในสิ่งที่คุณไม่ได้ถนัดไม่ได้ชอบคุณพ่อคุณแม่อยากให้เรียนอ่ะเออหรือบางคนเนี่ยทำงานที่ไม่ไม่ได้ชอบไม่ได้รักที่จะทำงานนี้ทำไปมันก็กล้ำกลืนฝืนทนนะคะก็อาจจะมีการดึงสติตัวเองกลับมาเออลองทำในสิ่งที่ถนัดดูลองทำตามความฝันของตัวเองดูมันอาจจะทำให้คุณมีความสุขมากยิ่งขึ้นแล้วก็รู้สึกดีขึ้นได้ปลดปล่อยตัวเองนะคะอะไรที่ไม่เคยทำก็ลองไปทำดูหรือว่าบางสิ่งบางอย่างที่มันเหมือนเราโดนบังคับควบคุมโดนบงการอยู่เราอาจจะได้รับอิสระในช่วงนี้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องรู้ตอนนี้ก็คืออิสรภาพจะบังเกิดขึ้นกับคุณในเร็ววันนะ แล้วก็รูปของสารเสพติดรูปของแอลกอฮอล์นะคะ คือถ้าเราติดอะไรมากเกินไปเนี่ยมันส่งผลเสียกับเรามากกว่าผลดี ช่วงแรกๆมันเหมือนจะดี แต่ว่าหลังจากนี้ไปมันจะเป็นผลเสียมากกว่า ไม่ว่าจะเป็นการที่เราติดอยู่ในความสัมพันธ์ใดความสัมพันธ์หนึ่งเรารักเราทุ่มเทกับเขามากเกินไป ติดในเรื่องของแอลกอฮอล์บุหรี่เครื่องดื่มบางอย่างที่เรากินบ่อยๆอาจจะเป็นน้ำหวานก็ได้นะไม่อาจจะไม่จำเพาะเจาะจงว่าจะต้องเป็นพวกเหล้าแอลกอฮอล์เบียร์อะไรพวกนี้ไม่ใช่อย่างเดียวนะคะอาจจะเป็นในเรื่องของน้ำหวานชาเขียวนมพวกของหวานบางอย่างนะคะหรือของบางอย่างที่กินบ่อยๆสะสมสะสมมันก็ไม่ได้ส่งผลดีกับเราเลยเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องดึงตัวเองกลับมาบางคนคือยาบางประเภทยาแก้ปวดกินบ่อยมากแล้วขาดไม่ได้เลยอันนี้ก็ต้องกลับมาดูใหม่นะคะกลับมาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะกลับมาดูแลสุขภาพตัวเองอย่างจริงจังหรือไปพบแพทย์ไปปรึกษาแพทย์เพิ่มเติมนะคะเพื่อขอคำแนะนำเนาะเราจะได้หาวิธีการรักษาตรงนี้ได้นะคะกรณีบางคนก็อาจจะแบบนอนไม่หลับต้องกินยานอนหลับบ่อยๆหรือบางคนเนี่ยต้องทานยาบางอย่างบางกลุ่มเนี่ยทานบ่อยมากจนมันอาจจะส่งผลเสียกับคุณได้เพราะฉะนั้นไปปรึกษาแพทย์ไปไปปรึกษาผู้รู้ไปหาคำแนะไปขอคำแนะนำเพิ่มเติมแล้วจะดีกับตัวคุณนะคะช่วงนี้ใครรอคอยในเรื่องของงานในเรื่องของการเซ็นสัญญาในเรื่องของการสัมภาษณ์งานในเร็ววันนี้จะมีการเรียกคุณไปสัมภาษณ์งานอย่างแน่นอนใครไปสมัครงานอะไรเอาไว้มีเกณฑ์ได้รับข่าวดีนะคะ หรือบางคนเนี่ยอยากจะเซ็นสัญญาอยากจะต่อสัญญาก็อาจจะมีการต่อสัญญาอาจจะมีการเซ็นสัญญาเกิดขึ้นด้วยนะคะแล้วก็รูปเทียนที่กำลังไหม้เชือกหรือเขาเรียกอะไรเชือกเส้นสุดท้ายฟางเส้นสุดท้ายเนาะอ่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันเหมือนโดนจี้จุดมาแล้วนะคะเหมือนจะจนตรอกแต่อาจจะยังไม่ได้จนตรอกซะทีเดียวเพราะฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันเหมือนเราต้องตั้งรับมันนะเราอย่าเป็นผู้ที่เหมือนเหมือนเราถูกล่าตลอดเวลานะแต่เราจะต้องเป็นผู้ล่าเป็นผู้กุมชะตาชีวิตของเราเองการดูดวงก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะในการไกด์ไลน์ในการนำทางแต่อย่าให้การดูดวงเนี่ยเหมือนกับว่ามามามาบอกเราว่าเอ้ยเราจะทำไม่ได้เราจะดวงไม่ดีดวงจะไม่เปิดหรือว่าทำอะไรก็ไม่สำเร็จคืออย่าให้ คนอื่นมาลิขิตชีวิตคุณแต่คุณจงลิขิตชีวิตของตัวคุณเองนะคะแล้วสิ่งดีๆมันจะเกิดขึ้นมันจะเข้ามาอย่างแน่นอนนะนี่นะคะใบนี้เหมือน Hermit เลยนะคะช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องไปหาความรู้เพิ่มเติมคุณอยากจะทำอะไรฝันของคุณคือแบบไหนงานที่คุณอยากจะทำคืออะไรหรือว่าสิ่งที่คุณถนัดสิ่งที่คุณชอบคืออะไรนะคะให้เราไปทำให้เราไปศึกษาให้เราไปหาความรู้ให้เราไปเขาเรียกว่าอะไรอะตกผลึกความคิดบางอย่างนะคะไปทบทวนดูอะไรที่เราพัฒนาได้อะไรที่เราจะต่อยอดในสายอาชีพในสายงานหรือพัฒนาตัวเองให้มันมีศักยภาพเพิ่มเติมในเรื่องไหนได้บ้างก็จงไปทำทำแล้วมันก็ดีกับตัวเราเพราะฉะนั้นช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่เราจะต้องไปหาความรู้เพิ่ม นะคะ ไปหาความรู้เพิ่มไปพัฒนาตัวเองนะ รูปร่างหน้าตาทำยังไงถึงจะดูสดใสขึ้นนะคะ ดูไม่เหนื่อย ดูไม่ห่อเหี่ยวชีวิตจิตใจนะคะทำยังไงถึงจะสดใสอะทาลิปสีนี้ดีไหมนะคะ ทาตาสีนี้ดีไหมอายแชโดว์สีนี้ ปัดแก้มสีชมพู เขียนคิ้วแบบนี้ดีไหมคืออะไรที่มันทำแล้วสดชื่นทำแล้วตัวเองสดใสขึ้นก็จงทำเพราะมันเป็นผลดีกับคุณ มันส่งผลดีกับคุณนะคะ เรียนกับครูคนนี้ดีไหม หรือว่าไปหาความรู้เพิ่มเรื่องนี้ดีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือทำได้เลยนะคะทำได้ทันทีอะขอเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะ อีกใบหนึ่งอันนี้คือภาพกิเลนนะคะ ก็เป็นเรื่องของสุขภาพ ใครที่มีประเด็นเรื่องสุขภาพอยู่สุขภาพไม่ดี ก็จะแข็งแรงขึ้น ส่วนคนที่สุขภาพดีอยู่แล้วก็ออกกำลังกายเสริมเพิ่มเติมคือดีมากนะ หรือนะคะจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนะใบนี้คือปาฏิหาริย์ถ้าคุณคาดหวังปาฏิหาริย์เรื่องใดปาฏิหาริย์เรื่องนั้นจะเกิดขึ้นกับคุณ หรือนะคะถ้าคุณคาดหวังในเรื่องของการติดต่อประสานงานกับกับต่างประเทศ กับคนที่อยู่ทางไกลนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้ติดต่อประสานงานกันด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ใบเตยมองว่าพลังงานดีๆได้เกิดขึ้นกับคุณแล้ว ขอให้เพื่อนๆที่เข้ามาฟังคลิปนี้โชคดีนะคะ สามารถพิมพ์รับคำทำนายดีๆได้ด้วยการพิมพ์หกหกหก สิ่งที่คุณต้องรู้ตอนนี้ก็คือไปหาความรู้เพิ่มเติม ไปพัฒนาขีดความรู้ขีดความสามารถของเรา ออกกำลังกายนะคะ เลี่ยงบางสิ่งบางอย่างที่คุณเสพติดมากๆนะคะ คือกินเยอะเกินไปหวานจัดเผ็ดจัดเปรี้ยวจัดเค็มจัดไม่ดีกับตัวเรา ยาบางประเภท น้ำหวงน้ำหวานนะคะ แอลกอฮอล์แอลกอฮอล์ว่ากันไปคือบางอย่างถ้ามันมากเกินไปมันไม่ดีกับเราก็ไปเลี่ยงซะไปหาอย่างอื่นไปโฟกัสสิ่งอื่นแทนนะคะ รับพลังงานดีๆได้ด้วยการพิมพ์หกหกหกแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย